สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ Wait and See จับตาดูที่บริเวณ 1,930 เหรียญ หากไม่หลุดลงมา หาจังหวะเข้าซื้อ และรอขายทำกำไรเมื่อราคาปรับสูงขึ้น นักลงทุนรอดูบริเวณ 1,930 เหรียญ หากไม่หลุดลงมา แนะนำหาจังหวะเปิดสถานะ ไม่แนะนำให้ถือครองในเวลานี้ แนะนำให้บริหารพอร์ตให้สมดุลกับทิศทางของตลาด สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,925 เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,965 เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำดีดตัวกลับมาขึ้นเล็กน้อยหลังจากที่ไปทำต่ำสุดเมื่อวานนี้แถวระดับ 1,925 เหรียญโดยประมาณ ในขณะที่ตัวเลขทางเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่ลง โดย Employment Claim ที่ออกมาว่างงานสูงกว่า 1 ล้านรายอีกครั้ง ทางด้าน Private Manufacturing Index ออกมาแย่ลงจาก 24.1 จุด ออกมาที่ 17.2 จุด ทำให้ค่าเงินดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าเล็กน้อย โดยเช้านี้อยู่ที่ 92.68 จุด จากเมื่อวานนี้ที่เดิมอยู่ที่ระดับ 93 จุดโดยประมาณ สำหรับกองทุนทองคำ SPDR ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 1,252.38 ตัน ภาพรวมเงินบาทอ่อนค่าลงจากปัญหาการเมืองจากการชุมนุม โดยคาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ 31.30 บาท ถึง 31.50 บาทต่อดอลลาร์ ในส่วนของตัวเลขทางเศรษฐกิจไทยก็ยังย่ำแย่ หลังจาก GDP ล่าสุดออกมาลบ 12.2% อย่างไรก็ดีคืนนี้จะมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ Flash Manufacturing PMI และ Enclosing Home Sales ที่คาดว่าจะออกมาดีขึ้น และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ